กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยเนาะในช่อง F Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามากับเรื่อง Cultivation through Science นะคะ EP ที่ 0 อย่าลืมช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ หรือใครอยากอ่านมังงะดีๆ ก็ไปอ่านที่เพจผู้แปลค่ะ เพจบลูเบนได้ตามลิงก์ข้างล่างเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปรับชมรับฟัง EP ที่ 0 ไปกันค่ะ เจ้ารู้วิธีบ่มเพาะพลังเพื่อเป็นอมตะหรือเปล่า รู้สิ รวบรวมพลังฉีและสร้างรากฐานเข้าถึงขอบเขตวิญญาณแรกเริ่ม และแปลงกายเป็นเทพ ก็ถูกของมัน แต่นั่นมันสมัยโบราณกาล แล้วในสมัยปัจจุบันล่ะ ฮึคงจะเหมือนมังฮวาผู้ฝึกตนทั่วไปละมั้ง ถูกไหม ผิดแล้วผิดแล้ว นั่นก็ยังแบบเก่าอยู่เหมือนเดิม การบ่มเพาะพลังของข้าไม่ใช่อะไรแบบนั้น มันเรียกว่า ฝึกตนด้วยวิทยาศาสตร์ ใครๆต่างก็รู้ ปรมาจารย์ชิงหวิงเฟินไม่มีความสามารถ ดูนั่นสิไอ้ขยะไร้ประโยชน์ ชิงหยุน ใครๆต่างก็บอกว่าบ้า ถึงแม้ในอดีตมันจะเป็นที่รู้จักในนามอัจฉริยะ แต่ตอนนี้แม้กระทั่งทักษะพื้นฐานมันยังใช้ไม่ได้เลย มันเป็นขยะไร้ประโยชน์ของจริง <laughs> ในโลกใบนี้ผู้ที่ไม่สามารถฝึกตนได้จะไม่ได้รับความเคารพจากผู้อื่น ชิงหยุนหน้าหนาของจริง เขาชอบโม้โอ้อวดทั้งๆที่แม้แต่ฝึกปรือยังทำไม่ได้เลย <laughs> แกก็เป็นแค่ขยะที่ไม่แม้แต่ฝึกตนได้ ที่พูดมัวแต่พูดเรื่องไร้สาระที่เรียกว่าฝึกตนด้วยหลักวิทยาศาสตร์ <laughs> มันเป็นแค่ขยะ ใครจะไปอยากเป็นลูกศิษย์มันกันล่ะ ข้ายังสอนดีกว่ามันอีก <sighs> ผู้ที่ไม่สามารถฝึกทักษะและไม่สามารถฝึกตนในเส้นทางปกติ จนต้องโกหกเกี่ยวกับวิธีฝึกตนของตนเองไม่ใช่คนปกติ แต่แท้จริงแล้วคือ ระบบกำลังแสดงผลการทดลอง คุณยังไม่มีคุณสมบัติ จงพยายามมากแล้วลองอีกครั้งในภายหลัง เฮ้ยหนทางยังอีกยาวไกล การหาลูกศิษย์เพื่อปลดล็อกอาวุธนิรันดร์นี้น่าเบื่อชะมัด คนอื่นต้องผ่านความเจ็บปวดและผจญภัยเสี่ยงตายมานับครั้งไม่ถ้วน เพื่อการฝึกตน แต่นั่นไม่ใช่สำหรับข้าต้องรับการโจมตีอีก 5,000 ครั้ง เพื่อรากฐานที่ดีข้าต้องอดทนต่อไปยากแต่ข้าชิงหยุนเพียงแค่รับลูกศิษย์และมอบบทเรียนต่อไปให้เรื่อยๆ การต่อสู้ที่ให้ XP แก่คุณ ชิงหยุนไอ้ขยะ ตายซะ ขออภัยด้วย เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ พูดใหม่อีกทีสิ พอดีข้าไม่ได้ฟังนะ